วันนี้มาดูทิ้งเถอะหน้า เอ้ย กันตาหน้า
เฮ้ย <laughs>
ไม่ได้
เอาไว้
3D 3D บินโดยโปรประทีป
พรุ่งนี้ก็มา
มันต้องไอ้นี่
อะไร
หรือมันได้อยู่
มันได้อยู่
ลองดูลองดู
มันไม่แรงเหมือนของพี่การวะ
ลองก่อนดิ ลองก่อนดิ อย่าให้ติเขาดิ
แบตไม่ดีแบตไม่ดี
แบตไม่ดีนะ
แบตไม่ดีนะ
เจ้าของออกตัวก่อนแล้วอ่ะ เฮ้ย ขึ้นง่ายจะตายตั้งท่าอยู่นานจัง
แบตดีไหมแบตไม่ดีนะ
3D 3D hop hop ฝนลงเม็ดนี่หว่า ต่ำหน่อยดิโถ่เอ้ย สูงมองไม่เห็น
โอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
<laughs> ต่ำหน่อยต่ำหน่อย โอ้โห
แดงมันก็ เห็นดีนะ
เดี๋ยววิ่งหลบไม่ทัน เอาหางเกี่ยพื้นหน่อย หางเกี่ยพื้นหน่อย หางเกี่ยพื้นหน่อย
มันเหมือนมันหนักอะเนาะมันหนักเนาะ
โอ้ย ไม่หนักหรอก เขาบินดีจะตาย สติ๊กเร่งไม่ถึง 50% ไอ้นี่เหมือนหนักอะแบตเราไม่ดีป่ะ <laughs> กระชากไม่ขึ้น
เดี๋ยวรอแบตใหม่สั่งมาแล้ว2ก้อนเดี๋ยวมาพรุ่งนี้
มืดจังเลยมองไม่ค่อยเห็นเลย มันสูงอ่ะ เอามาฮอปต่ำๆต่อหน้าหน่อย
มันหนักหัวไปป่ะ
สูงไปสูงไป ก็หนักดิแบตแกใหญ่อะแบต 3,000 นู่นมั้ง
อ้าวเหรอ
มันต้องแบต 2,200 มันพอดีของมัน แล้วมาฮอปอยู่ด้านข้างฮอปหน้าลมดิ
ไอ้ลำนี่มันหงายท้องได้นะ
มันหงายท้องได้นะ
เล่นท่าได้นะ
บับ บับแม่บับ บับ
แล้วลงยังไงเนี่ย
ก็เบาลงดิฮอปลงเลยฮอปลงเลย
ลงแบบสเตลแหละ เอาฮอปมาเลยเดี๋ยวจับเอง จมูกแหว่งไง
มาเล่นให้พามาเล่นให้ติดใจนะ
บับ บับ
เอาขึ้นเลยเล่นบนแบบไปเลย
บับ บับ
เล่นบนแบบไปเลย สนามก็เล่นได้
ฮอปสวยๆหน่อยดิโห เล่นโหเล่นเป็นปะเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องสั่ง มีเสียวมีเสียว เดี๋ยวปรับแสงสว่างหน่อยเมื่อกี้ลืมปรับแสงสว่าง
เอาให้มันหากล้ากันดิ กล้ากันดิเพราะมันกล้า
บับ
เฮ้ยเฮ้ย
บับ บับเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่เสียวยังไม่เสียว
เกือบเกือบเกือบ
มันวกแวกเนาะ มันไม่นิ่งอ่ะ
อันนี้ว่าคนหรือว่าเครื่องบินเนี่ย
เดี๋ยวดูแบบ2200ใส่
ว่าคนหรือว่าเครื่องบินเนี่ย
ไอ้นี่ก็2200เนี่ยแบบ2200
เอาละ
เฮ้ยทำไมก้อนใหญ่จัง
ก้อนยาว
อ๋อเฮลิคอปมันจะก้อนใหญ่กว่าเขา
2200
นายเอ็ดนายเอ็ดนายเอ็ดให้ชมหน่อย
พลิกเลยพลิกเลย
นายเอ็ดนายเอ็ด
บับบับลงแล้ว
บับบับแม่จะเอาปีกเกี่ยพื้น
ไหนได้ไหนนะไหนเอ็ดไหนนะ
โอ้ไฟว่ะ
เฮ้ยมันต้องเอาต้านลมไอ้สวนลมเนี่ย ไปบินตามลมก็ยากอะดิ
โอ้กลับมางี้เล่นไม่ได้
ต้านลมเนี่ย
ฮะ
กลับมางี้เล่นไม่ได้
อะไรไม่ได้เลย
ได้ เนี่ยด้านนี้เล่นดีเลย
เอาฮอปฮอป
บับ
บับ
โอ้
โอ้ลงงี้เหรอ
ยตาย ตาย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 เขาลงกันอย่างเงี้ยตามดีอ่ะ
ไม่นะมันเหมือนหัวหนักนะ อันเนี้ย
ใช่เปล่า
อันเนี้ยมัน